ดวงรายวัน ประจำวันเสาร์ที่ 9 เมษายน พุทธศักราช 2565 วันพระขึ้น 8 ค่ำ เดือน 5 ปีขาล คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน งานดำเนินไปได้อย่างราบรื่น คุณสนใจเฉพาะผู้ที่มีผลประโยชน์กับคุณเท่านั้น ความก้าวหน้าจะโดดเด่น แต่ขอให้คำนึงถึงมนุษยสัมพันธ์ การสร้างความเข้าใจ และการมีส่วนของผู้ที่ร่วมงานกับคุณด้วย นั่นจะช่วยทำให้เกิดความยั่งยืน และมั่นคงทางการงานของคุณมากขึ้น การเงิน วันนี้มีเกณฑ์ใช้เงินเก่ง หมดเปลืองไปกับคนในครอบครัวหรือคนรัก แต่ยังไงคุณก็หาเงินได้มากและเก่ง การเงินยังคงคล่องมือดี ผู้ใหญ่เพศชายที่มีบุคลิกอบอุ่น จะเมตตาช่วยเหลือคุณทางด้านการเงินเป็นอย่างดีค่ะ ความรักและครอบครัว คนโสด วันนี้อย่าเพิ่งตกใจ หากคุณจะมีเสน่ห์ต่อคนทุกเพศ โดยเฉพาะเสน่ห์ต่อเพศเดียวกัน บางคนอาจจะได้รู้รสนิยมทางเพศที่แท้จริงของตนเองในวันนี้ และคุณยังมีเกณฑ์ได้พบรักกับคนที่อายุมากกว่าอีกด้วย คนมีครอบครัวแล้วยังอดเจ้าชู้ไม่ได้ ระวังใจของตนเองให้ดีนะคะ สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมความน่าเลื่อมใส สมองปลอดโปร่งแจ่มใส สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง และความร่าเริงใจ ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมบริวารรักใคร่ ว่านอนสอนง่าย และความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัว เวลามงคล 10:30 น.ถึง 12 น.คนเกิดวันจันทร์ การงาน การงานจะมั่นคงขึ้นเป็นลำดับ ได้รับการเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง หรือได้เพิ่มความรับผิดชอบในงานมากขึ้น ทำให้คุณเป็นคนสำคัญ มีความก้าวหน้า งานที่เป็นนายตัวเองก็จะได้ขยับขยาย หรือมีความสำเร็จดังใจหวัง มั่นใจขึ้น และพร้อมจะก้าวไปข้างหน้าต่อไป การเงิน คุณปวดใจกับการเงินที่ประสบปัญหาอย่างหนัก ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใคร เงินที่คาดหวังไว้จะผิดหวัง หากมีคดีความก็จะเสียเงินจำนวนมาก เพราะแพ้คดี วันนี้ให้อยู่นิ่งๆ ไม่ควรใช้เงินในการลงทุนใดๆ หรือให้ใครหยิบยืมโดยเด็ดขาด ความรักและครอบครัว วันนี้มีเกณฑ์ได้เดินทางไกลกับคนรัก หากคุณยังโสด ก็มีสิทธิ์จะพบคนที่ใช่จากการเดินทางไกล หรือชาวต่างชาติ แต่ให้ระวังการจับปลาสองมือ หรือความพยายามที่จะสับรางของคุณจะถูกจับได้ ไม่ควรทำตัวเจ้าชู้มากนัก ยิ่งหากคุณมีครอบครัวหรือคนรักอยู่แล้ว จะยิ่งไม่เกิดผลดีค่ะ สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมโชคด้านการเงิน การเพิ่มมูลค่าของสินทรัพย์ และลาภลอย ทิศมงคล ทิศใต้ เสริมความน่าเกรงขาม ความเด็ดขาด และอำนาจในการสั่งการ เวลามงคล 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันอังคาร การงาน วันนี้งานจะราบรื่นเป็นพิเศษ อะไรที่เคยยากก็จะง่ายดายอย่างปาฏิหาริย์ คุณมีโชคทางการงาน มีเสน่ห์ในการติดต่อเจรจา ทั้งอย่างโดดเด่นในวงงาน มีข้อเสียคือ คุณมักจะไม่ค่อยสู้งานหนัก ทั้งที่วันนี้มีโอกาสที่ดี ทำให้พลาดโอกาสงามๆได้ การเงิน คุณขยันและกระตือรือร้นในการหาเงินสูง งานหนักงานเบาก็ไม่เกี่ยง ขอให้ได้เงิน วันนี้คุณคาดหวังสูงกับเรื่องรายได้ ซึ่งก็จะได้รับอย่างใจหวัง ให้ใช้โอกาสนี้ในการทำเงิน ต่อยอดรายได้ออกไป แล้วคุณจะสนุกกับการหาเงินมากยิ่งขึ้นค่ะ ความรักและครอบครัว มีเรื่องความรักนี่แหละ ที่คุณไม่เคยต้องรู้สึกขาด คนรักและครอบครัวของคุณสนใจห่วงใยคุณ แต่คุณมักจะไม่ค่อยสนใจพวกเขา วันนี้คุณมีเสน่ห์ ไปไหนก็จะพบแต่คนมอง คนหมายปอง หรืออยากเข้ามาทำความรู้จัก แต่ก็เช่นเดียวกันที่คุณมักจะไม่สนใจพวกเขาเหล่านั้นนัก อยากมีอิสระแบบที่เป็นอยู่นี้มากกว่า สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมชื่อเสียง ความเป็นมงคลในการประกอบกิจการต่างๆ ทิศมงคล ทิศใต้ เสริมสุขภาพกายแข็งแรง สุขภาพจิตแจ่มใสสดชื่น เวลามงคล 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน เรื่องยุ่งยากทั้งหลายทางการงานของคุณกำลังดำเนินไปสู่จุดสิ้นสุดของปัญหาเหล่านั้นจากความพยายามและจังหวะที่เหมาะสมอาจจะหมายถึงการเปลี่ยนงานหรือการได้ออกจากจุดที่กดดันไปสู่จุดที่คุณสบายใจขึ้น อย่างไรก็ดีต้องค่อยๆมีการเปลี่ยนแปลงทีละน้อยอย่ารีบร้อนค่ะ การเงิน คุณจะต้องหมุนเงินเข้าซ้ายจ่ายขวาเงินเข้าออกมากแต่อาจจะไม่เหลือเก็บเพราะอะไรก็ดูจำเป็นไปซะหมดระวังความติดขัดที่จะเกิดขึ้นจากความผิดพลาดในการบริหารได้ ถ้าคุณมีสติในการใช้จ่ายวันนี้ก็จะสามารถผ่านไปได้อย่างราบรื่นแต่ก็คงต้องเหนื่อยหน่อยค่ะ ความรักและครอบครัว ความรักของคุณร้อนแรงแน่วแน่ในความรักต้องการเอาชนะใจคนรักต้องการความนับถือจนถึงขั้นเอาแต่ใจตัวเองในบางครั้ง วันนี้คุณต้องได้ในสิ่งที่หวัง ส่วนคนมีคู่คุณทุ่มเทเต็มที่เพื่อให้ครอบครัวของคุณมีความสุขและค่อนข้างตึงเครียดในกฎระเบียบผ่อนคลายบ้างก็ดีนะคะ สีมงคลสีเขียวเสริมคนคอยช่วยเหลือลูกน้องบริวารอยู่ในโอวาทและการสั่งการที่ดี ทิศมงคลทิศตะวันตกเฉียงเหนือเสริมคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ทำการใดก็ได้รับความร่วมมือและประสบความสำเร็จ เวลามงคล 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน คุณทำงานหนักขยันสุดๆและพยายามทุกทางที่จะปกป้องผลประโยชน์ของตนเองและองค์กร บางคนอาจจะอิจฉาคุณแต่สำหรับบางคนคุณคือฮีโร่ บางคนจะมีเกณฑ์ได้ย้ายงานไปในตำแหน่งที่สูงขึ้น การเงิน คุณอาจต้องเสียเงินไปกับการเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลเพราะการโหมงานหนักหรือปัญหาสุขภาพที่เรื้อรังมานานทำให้เงินขาดมือได้ ความรักและครอบครัว ปฏิเสธไม่ได้ว่าวันนี้คุณเดินไปไหนก็เป็นที่ดึงดูดสายตาของผู้คนคุณจะสง่างามเป็นพิเศษในวันนี้จึงควรรักษาภาพลักษณ์ให้ดีเอาไว้หัวกระไดไม่แห้งแน่ๆค่ะ ส่วนคนมีครอบครัวจะมีการเดินทางร่วมกันและสนุกสนานมีความสุขดี สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมความร่ำรวยมั่งคั่ง เงินทองไหลมาเทมา ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมความเข้มแข็งทางจิตใจ ความไม่หวั่นไหวต่อสิ่งทั้งปวง เวลามงคล 13:30 น.ถึง 15 น.คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน ผลงานที่ดีของคุณจะทำให้คุณได้รับรางวัล ได้รับคำชื่นชมและมีชื่อเสียง วันนี้งานราบรื่นในทุกแขนง ทั้งยังมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลในเรื่องงานที่จะสร้างความก้าวหน้าให้กับคุณแบบก้าวกระโดด เป็นวันที่ต้องรีบคว้าโอกาสดีๆให้ทัน การเงิน วันนี้การเงินตึงมือ หากต้องหันหน้าไปพึ่งพาผู้ใหญ่ในเรื่องการเงิน คุณจะไม่ได้รับความเมตตา เพราะคุณเข้าหาผู้ใหญ่ไม่เป็น หรืออาจเพราะมีความขัดแย้งไม่ลงรอยกันมาก่อน จึงทำให้ไม่ประสบความสำเร็จ ลองอ่อนน้อมเข้าหาผู้ใหญ่ คุณก็จะสมหวังได้ไม่ยากค่ะ ความรักและครอบครัว ความรักของคู่รัก หวานโรแมนติก จนน้ำตาลเรียกพี่ ยิ่งหมั่นเติมความหวานให้กัน จะยิ่งเป็นที่อิจฉาของคนทั่วไป ส่วนคนโสด มีเกณฑ์ได้พบกับคู่ที่เหมือนตามหากันมาแสนนาน อาจจะเป็นรักแรกพบที่จะเต็มไปด้วยความรู้สึกโหยหากัน สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมคนช่วยเหลือ มั่งมีโภคทรัพย์ ธุรกิจสำเร็จ ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมความมั่งคั่ง เจริญรุ่งเรือง ได้รับความนิยมยกย่อง เวลามงคล 13:30 น.ถึง 15 น.คนเกิดวันศุกร์ การงาน วันนี้คุณจะได้พบกับความรู้สึกที่คุ้นเคย อาจจะได้ไปเยี่ยมเยียนถิ่นเก่า ได้กลับไปพบเพื่อนร่วมงานที่เคยถูกคอกัน บางคนจะได้โยกย้ายกลับไปทำงานที่ภูมิลำเนาเดิม แต่บางคนก็ต้องกลับไปแก้งานเดิมๆที่เคยทำค้างๆไว้ แต่โดยรวมไม่มีปัญหาใดๆทางการงานในวันนี้ค่ะ การเงิน การเงินไปได้ดีพอสมควร จะได้รับความช่วยเหลือจากพวกพ้อง หรือคนที่ทำงานในระดับเดียวกับคุณ อย่างไรก็ดี คุณมักจะใช้เงินอย่างฟุ่มเฟือย หรือใช้ตามแต่ใจ ควรคำนึงถึงความจำเป็นในการใช้จ่ายเป็นสำคัญ มิฉะนั้นจะเกิดปัญหาทางการเงินตามมาได้ ความรักและครอบครัว คนโสด คุณจะคิดมาก เลือกไม่ถูก รักพี่เสียดายน้อง ลังเลจนตัดสินใจไม่ได้ ส่วนคนมีคู่จะมีความคิด ความเห็นที่ขัดแย้งกันในแทบทุกเรื่อง และยังไม่ค่อยยอมกัน ลดความเอาแต่ใจ รักษาความรักให้ดีนะคะ สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมเมตตา คนอุปถัมภ์ช่วยเหลือ บริวารดี ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมความเข้มแข็งของร่างกายและจิตใจ สง่าราศี และความเคารพรัก เวลามงคล 1:30 น.ถึง 3 นาฬิกา คนเกิดวันเสาร์ การงาน คุณไม่มีสมาธิในการทำงาน เพราะรู้สึกไม่มั่นใจ หวาดระแวงกับเรื่องบางอย่างที่กระทบกระเทือนใจคุณอยู่ บางคนจะรู้สึกไม่อยากทำงาน เพราะเบื่องานเดิม อยากจะเปลี่ยนงานใหม่ที่ชอบ และสบายใจกว่านี้ คุณจะวิตกกังวล คิดมาก ถึงขั้นคิดไปว่าทุกคนในที่ทำงานไม่จริงใจกับคุณ การเงิน วันนี้ให้เจียดเงินที่มีอยู่ สร้างประโยชน์ให้แก่ส่วนรวม หรือศาสนา ช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก คุณจะมีโชคใหญ่ หรือได้รับโชคทางการเงินที่สมควรแก่เหตุ การเงินไม่หวือหวา และไม่ขาดมือ ต้องรู้จักสันโดษ อย่าโลภ จะเสียทรัพย์ได้ค่ะ ความรักและครอบครัว คนรักคู่ครองมีความสุขสมหวัง หวานชื่น มีการท่องเที่ยวร่วมกันอย่างมีความสุข คนโสดมีเกณฑ์ได้พบกับคนที่ถูกใจในระหว่างการเดินทางท่องเที่ยว อาจจะเป็นชาวต่างชาติ หรือคนที่มีโปรไฟล์ดี มีฐานะดี สีมงคล สีเทา สีบลอนด์ สีควันบุรี เสริมความเข้มแข็ง ความน่าเกรงขาม และเฉียบขาดในการตัดสินใจ ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมความเข้มแข็ง ความมุ่งมั่นพยายาม การงานประสบความสำเร็จโดยง่าย เวลามงคล 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ